กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะจสัมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสะมมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนิยามัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทงังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิกระนิยมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสะมมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจาจะสัมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนิยมัทธกุศเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสะโกอุชูจสะสุหูชูจะสุวะโจจะสะมุทุอนาติมานิกระนิยมัทธกุศเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสะโกอุชูจสะสุหูชูจะสุวะโจจะสะมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสะมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสะมมุทุอนาติมานิ กระนิยมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมุทุอนาติมานิกระนิยมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนิยมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสะมุทุอนาติมานิกระนิยมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสะมุทุอนาติมานิ กระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจาจะสัมมุทุอนาติมานิกระนียมัทะกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจจะสัมมุทุอนาติมานิ กระนิยมัทธกุสเลนะยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสักโกอุชูจะสุหูชูจะสุวะโจะจะสะมุทุอนาติมานิ